ชีพนักบัญชีต้องทำอะไรบ้างอะหนึ่งอยู่กับเอกสาร นักบัญชีเนี่ยเราต้องรับเอกสารมาจากแผนกอื่นๆของบริษัทครับ แล้วเราต้องดูว่าเอกสารนั้นน่ะมันเกี่ยวข้องกับรายได้หรือค่าใช้จ่ายหรือเปล่าครับ สอง วิเคราะห์เอกสาร นักบัญชีเนี่ยครับต้องวิเคราะห์เอกสารด้วยนะครับ ว่ามันถูกต้องตามมาตรฐานบัญชีหรือเปล่า หรือหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยถูกหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราเจอว่ามันไม่ถูกเนี่ยเราต้องตีกลับไปที่แผนกต้นทางครับ แล้วให้เขาแก้จนกว่าจะถูกครับ สาม บันทึกบัญชี ต่อไปเราต้องคีย์บันทึกบัญชีเข้าไปครับ ในโปรแกรมบัญชีของบริษัท สี่ print voucher ออกมาแล้วแม็กปะหน้าเอกสาร แล้วเราต้องเซ็นอนุมัติลงบน voucher ครับ แล้วเก็บลงแฟ้ม voucher ต่อไปนะครับ แล้วเก็บไว้จนครบ หนึ่ง เดือนนะครับ ห้า ทำงบการเงินรายเดือน มันดูเหมือนเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อ แต่เราก็ต้องทำใช่ไหมครับ หก ยื่นภาษี ทุกสิ้นเดือนครับ เราต้องปริ้นรายงานภาษีครับ ออกมาจากโปรแกรมบัญชีครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องครับ แล้วถึงจะยื่นภาษีให้สรรพากรนะครับ แล้วจ่ายชำระทุกเดือนนะครับ เช่น แวต กับ withholding tax นะครับ เจ็ด ทำงบการเงินประจำปี เราต้องปริ้นรายงานประจำปีออกมาจากโปรแกรมบัญชีใช่ไหมครับ เพื่อออกมาตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ทำการ adjust ต่อไปนะครับ หลังจากได้งบการเงินหนึ่งเล่มแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาเข้าที่ประชุมครับ เพื่ออนุมัติ แปด รับมือ audit หลังจากปิดงบทุกไตรมาสเนี่ย audit จะเข้ามาตรวจสอบงบการเงินของเราครับ หลังจากนั้นเนี่ย audit partner จะเซ็นอนุมัติรับรองงบการเงินนะครับ เก้า ส่งงบการเงิน เราต้องส่งงบการเงินให้กรมพัฒน์ครับ ผ่านระบบ e-filing นะครับ รวมถึงกรมสรรพากรด้วยครับ พร้อมๆกับยื่นแบบภงดห้าสิบนะครับ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีนะครับ